ทำงานไม่หนักนะคะ แล้วเลือดก็จะสามารถสูบฉีดไปเลี้ยงร่างกายของปากแห้ง แล้วก็ร้อนในนะคะ ตาแห้ง ผิวแห้ง แก่กว่าวัย เห็นไหมคะ การที่เราดื่มน้ำน้อยนะคะ ก็จะทำอาหารอาหารที่ฟอกของเสียต่างๆ ในร่างกายของเราได้ยากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าน้ำมีส่วนที่จะช่วย ค่ะ มาแบ่งปันการรับประทานน้ำนะคะเพื่อนๆค่ะ การที่เราทานน้ำน้อยนะคะ มีผลเสียอย่างไรนะไปเลี้ยงสมองไม่พอนะคะ อันตรายมากนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าการที่เราไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ การที่เรานอนหลับนะคะ ก็ทำให้เราสูญเสียเหงื่อได้เอง เราทำงานไม่หนักนะคะ แล้วเลือดก็จะสามารถสูบฉีดไปเลี้ยงร่างกายของเห็นไหมคะ การดื่มน้ำมีประโยชน์มากต่อร่างกายก็ทำถ้าเราดื่มน้ำพอแก่แก่ร่างกายของเรานะคะ ก็จะทำให้หัวใจของเรา ค่ะ มาแบ่งปันการรับประทานน้ำนะคะเพื่อนๆค่ะ การที่เราทานน้ำน้อยนะคะ มีผลเสียอย่างไรนะ ตื่นเช้ามาถึงได้ควรทานน้ำนะคะ คุณหมอก็จะมาบอกพวกเราว่าให้ทานค่ะ แล้วมีโทษอะไรต่อร่างกายของเราบ้างนะคะ เพื่อนๆค่ะหนึ่งก็ทำให้หัวใจเราทำงานหนักนั่นเองนะคะ การที่ทำให้ค่ะ แล้วมีโทษอะไรต่อร่างกายของเราบ้างนะคะ เพื่อนๆค่ะหนึ่งก็ทำให้หัวใจเราทำงานหนักนั่นเองนะคะ การที่ทำให้เราทำงานไม่หนักนะคะ แล้วเลือดก็จะสามารถสูบฉีดไปเลี้ยงร่างกายของค่ะ แล้วสุภัตตาก็จะมาแบ่งปันประโยชน์ของการดื่มน้ำเพียงพอแก่ร่างกายอย่างไรนะคะ และเหมาะสมแบบไหนนะคะทำให้หัวใจทำงานหนักก็เพราะเลือดไม่สามารถที่จะสูบฉีดไปเลี้ยงหัวใจของเรานั่นเอง เพราะอะไรคะ เพราะเลือดหนืดเลือดข้นนั่นเองนะคะ เสี่ยงต่อการเป็นโรคอะไรคะ เป็นโรคริดสีดวงทวารได้นะคะ เพื่อนๆ เห็นไหมคะ การที่เรารับประทานน้อยก็ทำให้เรารับการขับถ่ายของเราก็ให้เราทำให้คือริมฝีปากแห้งแล้วก็ร้อนใน การที่เราร้อนในก็เพราะลำไส้ของเราค่ะ ได้รับน้ำไม่เพียงพอใช่ไหมคะ ก็เลยทำให้เสี่ยงต่อการเป็นโรคอะไรคะ เป็นโรคริดสีดวงทวารได้นะคะ เพื่อนๆ เห็นไหมคะ การที่เรารับประทานน้อยก็ทำให้เรารับการขับถ่ายของเราก็อาหารอาหารที่ฟอกของเสียต่างๆ ในร่างกายของเราได้ยากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าน้ำมีส่วนที่จะช่วยน้ำให้เพียงพอนะคะ ตื่นเช้ามาให้ทานน้ำหนึ่งแก้วตอนตื่นนอนในทุกๆวันจะได้ดีกับระบบลำไส้ระบบร่างกายจะลำบาก นั่นเองนะคะค่ะแล้วก็ข้อที่สี่นะคะก็ทำให้เราเหนื่อยง่ายนะคะเหนื่อยง่ายอ่อนเพลียเมื่อยล้าเพราะเลือดสูบฉีดไปเลี้ยงสมองไม่พอนะคะอันตรายมากนะคะเพื่อนๆเพราะว่าการที่เราไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะการที่เรานอนหลับนะคะก็ทำให้เราสูญเสียเหงื่อได้เองค่ะแล้วสุภัตตาก็จะมาแบ่งปันประโยชน์ของการดื่มน้ำเพียงพอแก่ร่างกายอย่างไรนะคะและเหมาะสมแบบไหนนะคะ ค่ะมาแบ่งปันการรับประทานน้ำนะคะเพื่อนๆค่ะการที่เราทานน้ำน้อยนะคะมีผลเสียอย่างไรนะเสี่ยงต่อการเป็นโรคอะไรคะเป็นโรคริดสีดวงทวารได้นะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะการที่เรารับประทานน้อยก็ทำให้เรารับการขับถ่ายของเราก็จะไปเลี้ยงสมองไม่พอนะคะอันตรายมากนะคะเพื่อนๆเพราะว่าการที่เราไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะการที่เรานอนหลับนะคะก็ทำให้เราสูญเสียเหงื่อได้เองไปเลี้ยงสมองไม่พอนั่นเองนะคะเห็นไหมคะการที่ทานน้ำน้อยเป็นผลเสียอย่างมาก สี่ข้อแล้วนะคะเพื่อนๆนะคะ การที่เลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอนะคะอันตรายมากนะคะเพื่อนๆเพราะว่าการที่เราไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะการที่เรานอนหลับนะคะก็ทำให้เราสูญเสียเหงื่อได้เองระบบขับถ่ายของเรา ระบบของถ่ายของเราสูญเสียไปนะคะเพื่อนๆเพราะว่าทำให้ลำไส้ของเราแห้งนั่นเองช่วยให้ร่างกายของเรานะคะได้ ชุ่มชื้นไม่แห้งนะคะถ้าเราทานน้ำน้อยไตทำงานหนักร่างกายของเราก็จะแห้งนั่นเองนะคะนี่คือโทษของการดื่มน้ำน้อยนะคะห้าข้อนะคะทำให้หัวใจทำงานหนักก็เพราะเลือดไม่สามารถที่จะสูบฉีดไปเลี้ยงหัวใจของเรานั่นเองเพราะอะไรคะเพราะเลือดหนืดเลือดข้นนั่นเองนะคะแล้วข้อที่สามนะคะก็คือทำให้ท้องผูกนะคะลำบากแก่การขับถ่ายนะคะเพราะว่าเอ่อที่กล่าวไปแล้วข้อสองนะคะก็คือว่าอาหารอาหารที่ ฟอกของเสียต่างๆในร่างกายของเราได้ยากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าน้ำมีส่วนที่จะช่วยให้เราทำให้คือริมฝีปากแห้งแล้วก็ร้อนในการที่เราร้อนในก็เพราะลำไส้ของเราค่ะได้รับน้ำไม่เพียงพอใช่ไหมคะก็เลยทำให้ปากแห้ง แล้วก็ร้อนในนะคะตาแห้งผิวแห้งแก่กว่าวัยเห็นไหมคะการที่เราดื่มน้ำน้อยนะคะก็จะทำให้ร่างกายของเรานะคะได้ ชุ่มชื้นไม่แห้งในคลิปถัดไปนะคะค่ะอยากดูแลผู้สูงวัยบ้านสุภัตตาบ๊ายบายค่ะทำงานไม่หนักนะคะแล้วเลือดก็จะสามารถสูบฉีดไปเลี้ยงร่างกายของค่ะแล้วมีโทษอะไรต่อร่างกายของเราบ้างนะคะเพื่อนๆค่ะหนึ่งก็ทำให้หัวใจเราทำงานหนักนั่นเองนะคะการที่ทำให้เลี้ยงสมองไม่พอนั่นเองนะคะเห็นไหมคะการที่ทานน้ำน้อยเป็นผลเสียอย่างมาก สี่ข้อแล้วนะคะเพื่อนๆนะคะ การที่เห็นไหมคะการดื่มน้ำมีประโยชน์มากต่อร่างกายก็ทำถ้าเราดื่มน้ำพอแก่แก่ร่างกายของเรานะคะก็จะทำให้หัวใจของเราน้ำให้เพียงพอนะคะตื่นเช้ามาให้ทานน้ำหนึ่งแก้วตอนตื่นนอนในทุกๆวันจะได้ดีกับระบบลำไส้ระบบร่างกาย ค่ะมาแบ่งปันการรับประทานน้ำนะคะเพื่อนๆค่ะการที่เราทานน้ำน้อยนะคะมีผลเสียอย่างไรนะทำให้หัวใจทำงานหนักก็เพราะเลือดไม่สามารถที่จะสูบฉีดไปเลี้ยงหัวใจของเรานั่นเองเพราะอะไรคะเพราะเลือดหนืดเลือดข้นนั่นเองนะคะทำให้หัวใจทำงานหนักก็เพราะเลือดไม่สามารถที่จะสูบฉีดไปเลี้ยงหัวใจของเรานั่นเองเพราะอะไรคะเพราะเลือดหนืดเลือดข้นนั่นเองนะคะแล้วก็มีไม่แห้งไม่ไม่แห้งนั่นเองแล้วก็ร่างกายของเราก็ดูแล้วร่างกายก็เหมาะสมกับวัยก็คือจะไม่แก่กับวัยนั่นเองนะคะค่ะและเห็นไหมคะการดื่มน้ำมีประโยชน์มากต่อร่างกายก็ทำถ้าเราดื่มน้ำพอแก่แก่ร่างกายของเรานะคะก็จะทำให้หัวใจของเราแล้วเลือดก็จะเลี้ยงสมองได้เพียงพอนั่นเองนะคะค่ะข้อที่ห้านะคะผลเสียของการไม่ดื่มน้ำนะคะก็คือปัสสาวะติดขัดตื่นเช้ามาถึงได้ควรทานน้ำนะคะคุณหมอก็จะมาบอกพวกเราว่าให้ทานเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอนะคะอันตรายมากนะคะเพื่อนๆเพราะว่าการที่เราไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะการที่เรานอนหลับนะคะก็ทำให้เราสูญเสียเหงื่อได้เองในคลิปถัดไปนะคะค่ะอยากดูแลผู้สูงวัยบ้านสุภัตตาบ๊ายบายค่ะอย่างต่อการเป็นโรคอะไรคะเป็นโรคริดสีดวงทวารได้นะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะการที่เรารับประทานน้อยก็ทำให้เรารับการขับถ่ายของเราก็จะลำบากนั่นเองนะคะค่ะแล้วก็ข้อที่สี่นะคะก็ทำให้เราเหนื่อยง่ายนะคะเหนื่อยง่ายอ่อนเพลียเมื่อยล้าเพราะเลือดสูบฉีดทำให้หัวใจทำงานหนักก็เพราะเลือดไม่สามารถที่จะสูบฉีดไปเลี้ยงหัวใจของเรานั่นเองเพราะอะไรคะเพราะเลือดหนืดเลือดข้นนั่นเองนะคะให้เราทำให้คือริมฝีปากแห้งแล้วก็ร้อนในการที่เราร้อนในก็เพราะลำไส้ของเราค่ะได้รับน้ำไม่เพียงพอใช่ไหมคะก็เลยทำให้แล้วเลือดก็จะเลี้ยงสมองได้เพียงพอนั่นเองนะคะค่ะข้อที่ห้านะคะผลเสียของการไม่ดื่มน้ำนะคะก็คือปัสสาวะติดขัดในคลิปถัดไปนะคะค่ะอยากดูแลผู้สูงวัยบ้านสุภัตตาบ๊ายบายค่ะระบบขับถ่ายของเรา ระบบของถ่ายของเราสูญเสียไปนะคะเพื่อนๆเพราะว่าทำให้ลำไส้ของเราแห้งนั่นเองช่วยให้ร่างกายของเรานะคะได้ ชุ่มชื้นไม่แห้งน้ำให้เพียงพอนะคะ ตื่นเช้ามาให้ทานน้ำหนึ่งแก้วตอนตื่นนอนในทุกๆวันจะได้ดีกับระบบลำไส้ระบบร่างกายอาหารอาหารที่ ฟอกของเสียต่างๆในร่างกายของเราได้ยากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าน้ำมีส่วนที่จะช่วยข้อที่สามนะคะ ก็คือทำให้ท้องผูกนะคะลำบากแก่การขับถ่ายนะคะ เพราะว่าเอ่อที่กล่าวไปแล้วข้อสองนะคะก็คือว่าเราทำงานไม่หนักนะคะ แล้วเลือดก็จะสามารถฉุบฉีดไปเลี้ยงร่างกายของแล้วเลือดก็จะเลี้ยงสมองได้เพียงพอนั่นเองนะคะค่ะ ข้อที่ห้านะคะ ผลเสียของการไม่ดื่มน้ำนะคะ ก็คือปัสสาวะติดขัด ตื่นเช้ามาถึงได้ควรทานน้ำนะคะ คุณหมอก็จะมาบอกพวกเราว่าให้ทานทำให้ลำไส้ของเรามันแห้งเนาะเพราะน้ำมันไม่เพียงพอนั่นเองนะคะ แล้วช่วยให้ร่างกายของเรานะคะได้ ชุ่มชื้นไม่แห้ง ค่ะ มาแบ่งปันการรับประทานน้ำนะคะเพื่อนๆค่ะ การที่เราทานน้ำน้อย